จะต้องมาทำงานแบบนี้อีกสักกี่ปีนึงเนี่ยทำงานจะเหนื่อยมาหลายปีแล้วที่โอ้ยอยากจะนอนพักเหลือเกิน หยุดก็ไม่ได้หยุดเอ้ยมีงานเยอะตลอดเวลาเลย โอ้ยร่างกายก็เป็นไรเนี่ยอ่อนแรงทำงานมากไปแล้วไงวะ เอ้ย หัวหน้าผมก็นอนหน่อยแล้วกันโอ้ย เอาล่ะบิลลี่ฉันจะให้นายแบบว่าขึ้นไปดูข้างบนหน่อยนะมันมีเสียงใครอะไรจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ รู้สึกว่ามันหนักๆสักหน่อยนายขึ้นไปดูหน่อยสิบิลลี่ ครับหัวหน้า มันจะมีอะไรนะข้างบนนั่นน่ะ มีคนล้มเหรอหรือหัวแตกเก้าอี้ล้มอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เห็นว่า แม็กซิดี้เขาชอบทำงานแบบไม่ตั้งใจเท่าไหร่ชื่อนั่นไงไอ้แม็กซิดี้ เอาบิลลี่โอ้ยให้ฉันพักบ้างเถอะฉันทำงานมันเหนื่อยแล้วโอ้ย นายฝากไปบอกหัวหน้าด้วยว่าฉันต้องการนอนพักจริงๆฉันร่างกายไม่ไหวแล้วเท้าก็หักเนี่ย ไอ้โอ้ย ก็ได้เดี๋ยวฉันไปบอกให้นะแม็กซิดี้ชึบจึบ จึบ จึบ มาแล้วครับหัวหน้าแม็กซิดี้เขาแค่ เหนื่อยจากการทำงานมากเขาขออนุญาต หัวหน้าให้เขาหยุดพักทำงานหน่อยได้ไหมครับเขาขาหักด้วยเอ้ยไม่ใช่เท้าหักเขาเดินไม่ได้ฮะแล้วร่างกายเขาอ่อนแรงด้วย ได้จะให้เขาพักสัก1 สัปดาห์แล้วกันนะ ครับผม เอ้ยแม็กซิดี้ ว้า หัวหน้าให้นายพัก1 สัปดาห์ เย้ขอบคุณมากครับหัวหน้า โอเค ก็พักให้มันโอเคโอเคแล้วกัน นอนอยู่บนเตียงกินข้าวอะไรดีๆแหละ เอ้ยอยากจะออกไปสูดบรรยากาศจังเลย ประตูยังจะใช้งานได้อยู่ไหมน่ะ นั่นไงว่าแล้วประตูฉันพังเอ้ย ต้องมุดออกไปอีกแล้ว โอ้ย ต้องงัด โอเค บรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่ได้ออกมาสูดนานแล้ว ต้นไม้ลมชมวิว โอเคกินลมชมวิวเสร็จแล้ว ชึบ ไอ้เจ้านี่ก็ ต้องดึงมันกลับมา ปองล็อกเหมือนเดิมอ้าว โอ้ไอ้บ้าเอ้ยมือนี่แขนฉัน ต้องดึงอันนี้ลงมาจึ๊บ ดึงยากดึงเย็นจริง ต้องใช้พลังหยุดเวลา ชึบลงมาเอ้ยไม่ เอาอีกแล้วอ่ะ โอเค ประตูอย่าพังอีกนะพังอีกตบนะ เฮ้ย ประตูนี่ก็ขยันพังจริงๆ โอเค หัวหน้าครับเดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียงปืนอ่ะ หัวหน้าครับได้ยินไหม เฮ้ยมีจริงด้วยอ่ะ เฮ้ยนั่นมันเสียงยิงปืนจากทางข้างนอกนี่นะ จะเอ๋ว่าไงจะไม่ยอดยาหยีบุกมาจะเอาเงินมา แกอย่าลืมจ่ายค่าไอ้นั่นอีกแล้วของฉันนะแกต้องจ่ายเนี่ยของฉันมาคืนซะ ไอ้หุ่นยนต์บ้านี่มันตามติดชีวิตกูมาทุกวันแล้วเนี่ย เฮ้ยเอ้ย เอากันไว้ เอ้ย หนีขึ้นไปข้างบน ไปครับหัวหน้าแล้วหัวหน้าไม่ขึ้นไปด้วยเหรอครับ ขึ้นไปแล้วนะเดี๋ยวฉันจัดการตรงนี้เองโอเคครับ แม็กซี่ ตอนนี้ไอ้คนที่มันมาทวงหนี้หัวหน้าเรามันบุกมาอีกแล้วอ่ะฮะเอาจริงดิ ก็ใช่นะสิ พาฉันขึ้นไปข้างบนหน่อยฉันขาอ่อน เฮ้ยเดี๋ยวเอาเก้าอี้ของนายมาให้ฉันหน่อย จุบ บังไว้ หัวหน้าครับผมเอาเก้าอี้มาให้เอาเก้าอี้มันทำเบือกอะไรวะอ๋อมาบังใช่ไหมได้ เฮ้ย ไอประตูนี่ก็พังยากพังเย็นเนาะ ยิงมาเป็นจะหมดนัดอยู่เลยเอ้ยลืมไปว่ากระสุนฉันแม่ง infinity น่าเบื่อน่าเบื่อ อย่างนี้มันต้องเล่นลูกเล่นสักหน่อย เฮ้ยเสียงกระดูกหักมันตายแล้วเหรอ เฮ้ย เฮ้ยประตูแม่งเป็นสีน้ำมันอะ เฮ้ย แย่แล้ว เฮ้ยบังไว้ เฮ้ย มันมีไททันมันตอนไหนวะ โยนก้อนหินมาเลย โอ้ ไม่นะประตู เฮ้ย โอ้ ประตูพังแล้ว เออ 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 ฝากลูกเมียฉันด้วย เออ โอ้ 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 มันกลายเป็นไททันแขนด้วนไปแล้วข้างหนึ่ง ไม่ เอ้ย อย่าขึ้นไป เออ เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย มันไททันงั้นเหรอ แม็กซี่ เฮ้ย อะไรวะน่ะ มันไททันเหรอ บ้าไปแล้ว นี่มันจะบ้าเกินไป อ้าย ขาติด ไอ้ บิลลี่ ช่วยด้วย แม็กซี่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ดึงออกมากันติด อ้าย ไม่ต้องช่วยกูแล้ว แม็กซี่ ไม่ เออ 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 มันขึ้นไม่ได้ไงวะเนี่ย โอ้ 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 เอาหัวกูมาด้วย เฮ้ย จูบกับไอ้แม็กซิดี้เนี่ย ไอ้ เอาไป ไอ้ ฉันจะไม่ตายเหรอวะเนี่ย โอ้ย รอดมาได้โดยปาฏิหาริย์ ขอบคุณมากเลย โอ้ย เมื่อกี้ฉันโดนยักษ์นั่นทุบหัว โอ้โหย ฉันก็สลบไปสักพักนึงอะ อุ้ย เหล็กบ้า โอ้ย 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 หนัก หนักอะ โอ้ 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 แผ่นดินไหว เออ เอ้ย ฉันจะออกไปจากตรงนั้น เอ้ย ฉันจะ เอา ไอ้ศพแม็กซิดี้นี่แม่งก็โรคจิต แม่งขนาดตายแล้วมันยังจะมาจูบกับฉันอีก เออ เออ โอ้ย เออ เฮ้ย โห นั่นไงทางออก ก็ต้องขึ้นไปทางบนนั้นสินะ เฮ้ย เราต้องสลุย โอ้ย นี่กระจุกเว้ย โอ้ โอ้ โอ้ย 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 ไอ้ศอกของฉันนี่มัน อื้อหือ มหัศจรรย์ เฮ้ย โอ้ย ศอกจะช่วยชีวิต เออ เออ โอ้ โอ้ย ศอกช่วยชีวิตอีกแล้ว เจ้า เออ โอ้ย โอ้ย เท้าช่วยชีวิต ศอกช่วยชีวิต เท้าช่วยชีวิต โอ้โหย เฮ้ย สูงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แล้วหัวหน้าเราล่ะ หัวหน้าเราอยู่ไหน เสียงมาแล้วกัน ว้าว เออ โอ้ย โอ้ย กระแทกกับอะไรวะเนี่ย เออ นี่มันมือยักษ์นี่หว่า โอ้โห มือยักษ์แล้วมันก็ใหญ่จริงๆ เฮ้ย ฉันต้องกลับไปที่บ้านฉันแล้วอ่ะ เออ เดี๋ยวฉันต้องตามหาศพหัวหน้าก่อน โอ้ย เท้ายักษ์ โอ้โห มันซะใหญ่เชียว หืม คิดดูดิ โอ้โห หำยักษ์มันจะใหญ่สักแค่ไหนวะ หัวหน้า เอ้ย นั่นขาหัวหน้านี่นะ แล้วกูหันหลังหนูจะเห็นได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย นั่นขาหัวหน้าเหรอ หัวหน้าครับ หัวหน้า หัวหน้าเอ้ยเอ้ย ออกไป เอ้ยอย่าทับอีกออกไป เอ้าแล้วไปทับหัวหน้าแทนอีก โอ้ยไปเอ้า แค่นั้นจะสรุปจะทับใครกันโอ้ย ไป เอ้าเอ้าทับจังเอ้ย มันก็หนักจังวะ หัวหน้าหัวหน้าครับ หัวหน้า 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 หัวหน้าครับ ลุกสิหัวหน้าอย่าตายนะ หัวหน้า ไม่ หัวหน้าครับ ไม่อย่าตายเลย อดทนไว้ก่อนนะครับหัวหน้าผมจะต้องช่วยหัวหน้า หัวหน้า มองผมสิหัวหน้า เออ หัวหน้าหัวหน้าครับ หัวหน้า ไม่หัวหน้า โอ้ ยังไม่ได้ไปกินเลี้ยงกับหัวหน้าเลยหัวหน้ายังตายก่อน เออ แม็กซิดี้โอ้โห ไม่สูญเสียคนที่สนิทไปสองคนเลย ไม่นะ เอ้ยชีวิต ฉันก็ต้องเดินต่อไป เพื่อชีวิตที่สุขต่อไป ฉันจะต้องกลับบ้าน เฮ้ยเอาไม้ของหัวหน้าพกไปด้วยแล้วกันนะ รู้สึกว่าเดินไม่ค่อยไหว แล้วจะต้องเอานี่ไปทดลองด้วยเก็บเซลล์มันไว้ก่อนหัวไม้หัวหน้ามันแหลมเฮ้ย โอเค ได้เลือดมันมาแล้ว ลองใหม่ดิ โอเค ป่าดงดิบไอ้บ้าเอ้ย ทำลายหินนี่ หินบ้า โอ้